เปิดอายุแท้จริง แอลลี่ อชิรญา ลูกสาวอ่ำอมรินทร์ อายุแค่นี้แต่เก่งมาก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวน้อยมากความสามารถสำหรับแอลลี่ อชิรญา ลูกสาวสุดน่ารักของพ่ออ่ำอมรินทร์นิติพล และแม่จอย อัจฉริยา ที่นับวันเนี่ยยิ่งโตขึ้นยิ่งฉายแววความสวยออกมาให้เห็นกันอย่างเรื่อยๆ จนได้เข้าวงการบันเทิงอย่างเต็มตัว และวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเธอให้มากขึ้นค่ะ โดยสำหรับแอลลี่หรือว่าอชิรญานิติพล เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ สิบแปด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปัจจุบันอายุ สิบเก้า ปี จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจาก ไอ ซี เอส หรือว่า International Community School ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาธุรกิจการดนตรีมืออาชีพ หลักสูตรออนไลน์ จากวิทยาลัยดนตรีทัสตีและเบิร์กลีย์ และนอกจากนี้เลย แอลลี่เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง ด้วยผลงานโฆษณา และก็มาเป็นที่รู้จักโด่งดังในผลงานภาพยนตร์ น้องพี่ที่รัก ด้วยความที่ใบหน้าคล้ายกับนางเอกของเรื่องอย่างยาย่าอุรัสยา เธอได้รับบทบาทเป็นช่วงเด็กของยาย่านั่นเองค่ะ และเรียกได้ว่าเป็นกระแสฮือฮาอย่างมาก แล้วก็ต่อเนื่องเลย ด้วยความสามารถความน่ารักสดใสของแอลลี่ ที่ถูกตาต้องใจ ค่าย สี่หนึ่งหนึ่ง Music เธอก็ได้รับเลือกให้เป็นศิลปินในสังกัด แล้วก็ออกเดินทางไปเก็บตัว แล้วก็ฝึกซ้อมเป็นเวลาหนึ่งปี ที่ประเทศเกาหลี หลังจากนั้นเธอก็ได้กลับมาปล่อยซิงเกิลในประเทศไทย ซึ่งก็ได้รับกระแสตอบรับจากแฟนคลับดีมาก ได้ใจแฟนๆไปอย่างล้นหลามเลยทีเดียว